คำว่าอวดอุตริมนุสธรรมนี่ เป็นยังไงถึงจะอวดแล้วก็มีความผิดหรือยังไงในเนื้อหาของพระศาสดานะครับ
อวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมอันยวดยิ่งของมนุษย์ที่มนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้คุณวิเศษไม่มีในตนเนี่ย มันมีอยู่ว่าหนึ่งตัวเองมีจริงไหม นะ ถ้าตัวเองมีจริง นะ บอกกับภิกขุด้วยกันไม่เป็นไร บอกกับนักบวชด้วยกันภิกขุในธรรมวินัยไม่เป็นไรไม่มีความผิด นะ ไม่ถือว่าอวดอวดก็อวดไปสิอวดกับนักบวชด้วยกันไม่เป็นไร แต่ถ้าอวดกับฆราวาส ปรับอาบัติเบาปาจิตตีปลงได้ด้วยวาจาก็เขามีจริง แต่ถ้าไม่มีจริง ไปบอกหรือไปอวดหรือพูดพล่อยๆกับภิกขุด้วยกันก็ปาราชิก พูดพล่อยๆอวดนะ กับฆราวาสก็ปาราชิก จะบอกกับใครก็ตามถ้าไม่มีจริงเนี่ย ขาดจากความเป็นภิกขุหมด แล้วต่อมาจะมาบอกว่าได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆ ก็ไม่ได้แล้ว ไม่อนุญาต แม้เขาจะถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามก็เป็นอันต้องอาบัติแล้วมุ่งความหมดจดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่านะ ข้าพเจ้าไม่รู้ได้กล่าวรู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆก็ไม่ได้ เว้นไว้แต่สำคัญว่าได้บรรลุจริง สำคัญผิดไม่เป็นไร สำคัญผิดว่าโอ้ นะสามารถรู้วาระจิตได้ทั้งที่ปรุงแต่งเอาเองนะหรือว่า ไปได้สมาธิ แล้วก็ รู้สึกว่าโอ้นี่นิพพานละ นะคิดว่านี่สภาวะของนิพพานแล้วก็บอกโอ้ฉันได้นิพพานละ มีภิกขุด้วยกันเคย เขานั่งสมาธิเสร็จแล้วเขาก็ <coughs> เห็นนิมิตเป็นธรรมจักรเนี่ยตัดกิเลสโอ้โห ไปนะ เขาก็นึกว่าแล้วมันก็สงบราบเรียบหมดเลย นะเขานึกว่านี่คือนิพพานแล้ว นะ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกใครนะแต่เขาก็โอ้ยนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในกุฏิ พระอีกรูปก็แอบเข้าไปเห็นพอดีก็นึกว่าเพื่อนบรรลุธรรมแล้ว เป็นอรหันต์นะโอ้ยเข้าไปคุยชื่นชมใหญ่เลย ผ่านไปสักปีหนึ่งบอกเฮ้ยไม่ใช่ว่ะกิเลสยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ ทีนี้ทำอันปราณีตขึ้นไปเนี่ย มันความละเอียดปราณีตของมันเนี่ยทำให้คนผู้ประพฤติปฏิบัติเข้าใจผิดได้ ดังนั้นพระเจ้าจึงไม่ปรับความผิดกับผู้ที่สำคัญผิด นะแล้วสำคัญผิด ไม่เป็นไร ทีนี้ภิกขุเราเนี่ยเอาความจริงใจนะเราไม่ได้โกหกกัน ถ้าท่านพูดยังไงเราเชื่อ เราจะเชื่อคำพูดของท่านนะ เพราะว่ากรรมอยู่กับท่านเอง นั้น มีข้อสงสัยอะไรถามท่านตรงๆท่านก็จะบอกแค่นั้นเอง ไม่มีปัญหาอะไร นะ